เห็นแล้วจ้า เห็นแล้ว เอ้ย ดอกนี้แฮงงาม โอ้ ตาย ตาย สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ทุ่งนากับป่าเห็ดจ้า เจี๊ยบสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดผึ้งตับควายจ้ามื้อนี้ จ้า เห็นแล้วเด้ เดี๋ยวเจี๊ยบพามาเบิ่งเด้อ นี่จ้า เห็นบ่ ดอกกำลังงามเลย นี่ โอ้ ขายาวเลยจ้ะ ขึ้นดอกหนึ่ง เก็บจ้าเก็บ มื้อวานนี้เจี๊ยบก็มาเด้ แต่ได้เห็ดสี่ดอกมื้อวานนี้ <laughs> ได้อ่อมหน่อยหนึ่ง ดอกกำลังงามเลยจ้ะ มีอีกบ่น้อ นี่มันก็เป็นป่าที่ว่าอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะจ้ะ เจี๊ยบก็มากับพรรคพวกอีกสองสามคน แต่ว่าตอนนี้แยกกันไปแล้ว จักอยู่หม่องใดเนี่ย มันเป็นเห็ดผึ้งตับเต่าเนาะจ้ะ แต่ว่าทางบ้านเจี๊ยบเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดผึ้งตับควาย <laughs> ชื่อเป็นตาย้าน <laughs> ถ้าดอกแก่มันสิมีรสชาติออกส้มๆ จักหน่อยนะจ๊ะ ก็แซ่บอยู่เด้ เจี๊ยบมักอยู่ เจี๊ยบมักเห็ดผึ้ง ตอนนี้เฮาก็ได้สองดอก อู้ ตายตาย เดี๋ยวเลาะส่องหาไปอีกกันจ้า มาสวยแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ นะจ้า เห็ดเบื่อก็หลายๆ เด้ โอ้ย ว่าแม่นเห็ดปวก มีแต่เห็ดเบื่อจ้ะ ขาวๆ นกตกใจเบิด ตัวนี้บานแล้วจ้า บานแล้ว เอาคือเก่า พูน เฮ้ย อย่างงามเลย เดี๋ยวเอาขาไว้ก่อน มีหอดขาบจักจั่น โอ้ย มันคือเป็นบ่กล้าหมุนในวันที่นี่ <laughs> มันคงเจอบ่กล้าหมุน
เห็นมันก็บ่ได้
ถ้ามื้อนั้นข้อยก็ไปก็ว่า
ว้าย ดอกตั้งเทเลยเลย
<laughs> บ่ลืมเลย
น่าละติ
บ่ลืมเลย
คนก็สร้างแล้วเบิ่งโลด
มองหันล่ะ มองเจ้าโยน ก็ได้ดอกน้อยดอกหนึ่ง
บ่
แต่อย่างอื่นผมบ่เห็น มันตายมันขาผู้นี้แม่นบ่
แม่นจ้า
โอ้ย ดอกบักใหญ่
เป็นได
ข้อยก็ย่างมานี่ไปหา
คือ เอ้า อันที่หักไปนี่บ่แม่นป้าแอนเหยียบนะบ่ซั่น
ก็ย่างมานี่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ย สัว
มันต้องเบิ่งคักๆ อยู่ในเหง้าหญ้า แม่นค่ะ
ทางห้วยเนาะ บักนาวกับตัว
โอ้ย
มันดำ ตอนนั้นก็อีแอนก็เป็นหมูกัน หมูมันหาเอา
โอ้ย มันก็ต้องหมูกับเบิ่งคักเบิ่งแน่
กูบ่เห็นจักดอก เหลื่อมตาก็เหลื่อม ฮ้อนก็ฮ้อน เออ นั่งเสร็จแล้ว นั่งห่มเสร็จแล้วค่ะ
เขาก็บ่ได้จักดอก แล้วโศกไปไสเราก็เห็น โศกหาแม่
ตามมันจะพาไปเก็บอีแม่อา บ่เอาซั่นมัน คันเห็นดอกหนึ่งบ่หนีไปไส
โศกเอาบ่เยี่ยวนี่
บาดมันก็บ่ได้นะเกียบ หาเนี่ยหลายมันก็บ่ได้ มันบ่ไปวางไม่นะ เก็บบักแตงเขา ตรงกระตายด้วยเมื่อย
เจี๊ยบสิ เอ้า แนมมาคือจังเห็น โอ้ เฮ้ย เบิ่งแน่ล่ะจ้า เอา <laughs> เอาเสย
ข้อยก็บอกว่า โอ๊ย เฮ็ดมาบ่ได้
เห็ดผึ้งตับเต่าจ้า มันเป็นเฟือง โอ้ย พุ้นดอกหนึ่ง พุ้น พุ้นจ้า พุ้น เดี๋ยวเฮาไปเอาดอกนี้ก่อน ก้ม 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 เงย เงย เออ โอ้ย ตำเครือไม้ แมงฮีหอยตัวบักใหญ่เลย เป็นโมงโมง ได้สองดอกจ้า มีอีกบ่ หาดู มันสีคือใบตองเนาะจ้า ต้องสังเกตคักๆ โอ้ย ตำเครือไม้อีกละบาด สมองไปแล้ว แฮ่งขี้ลืมอยู่ พุ้นเสียงป้าแอนเว้า <laughs> ลัดเลาะไปตามทุ่ง โอ้ย บ่แม่นทุ่ง ลัดเลาะไปตามป่า ว้าว ดอกยางงามเลย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เก็บจ้ะ เก็บ เก็บ โอ้ย โอ้ ของ อุ้ย ดอกนี้อย่างงามเลย ผลไม้ป่าจ้ะ ตาฮัก ตาฮัก บักอีหยังล่ะนี่ เจี๊ยบก็บ่ฮู้เด้อบาด แต่ว่า
แต่ไอ้เจี๊ยบได้เห็ดดอกสองดอกแรก มันบ่คืออันเห็ดเผิ้งตับควาย มันดำ
มันคืออีหยัง
มันดำโพด บ่เป็นตากิน
เปิดบ้างนี่ก็บ่ยัง
เดี๋ยวเก็บไปให้เลโพเบิ่ง
ก็เมื่อยช่วง
ได้เหรอ
เห็นแล้วเด้อ เห็นแล้วเด้อ
ปาด คนในป่า เจ้าบอกมันไปในป่า มันได้ มันดอกมันบ่ใหญ่ ที่เห็นดอกนี่
แกงแล้วได้ถ้วยหนึ่งหั่นล่ะ ดำบ่สั่น ดอกใหญ่มันยังดำอยู่เนาะ
แม่นค่ะ ได้แกงหนึ่งอยู่จ้า จ้า สำหรับทุ่งนากับป่าเห็ดมื้อนี้เจี๊ยบก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้กำลังใจกัน เจี๊ยบขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้า รักษาสุขภาพแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า